สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวครีมบำรุงผิวกายบูตี้ไวท์กันนะคะ และนี่ก็คือ รูปร่างของครีมบูตี้ไวท์วิธีใช้ครีมบูตี้ไวท์นะคะก็คือไว้ทาบำรุง ประจำก่อนนอนทุกคืนค่ะ คำแนะนำนะคะ หากมีอาการแพ้ขึ้นผื่นหรือว่าขึ้นผื่นแดง หรือว่าเกิดอาการระคายเคืองอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ให้ควรหยุดใช้ในทันทีนะคะ ครีมตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวขาว ผิวดำ ผิวคล้ำ หรือผิวจากพันธุกรรมนะคะ ก็สามารถเห็นผลได้ชัดเจนค่ะ ครีมบุชชี่ไว้นะคะ สามารถใช้ได้กับผิวกายเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นข้อศอกของเรานะคะ หรือจะเป็นลำคอ หัวเข่า หรือว่าตาตุ่มนะคะ รักแร้ จุดซ่อนเร้นต่างๆนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลย
เดี๋ยวเราจะมาทาใต้คอให้ดูนะคะ
ที่หนูเลือกรีวิวครีมตัวนี้นะคะ ก็คือว่า หนูใช้เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรก คือหนูเป็นคนลำคอดำ ผิวดำนะคะ ก็เลยลองมาใช้ครีมตัวนี้ดู ปรากฏว่ามันได้ผลจริงๆค่ะ ก็คือมันอาจจะไม่ดีขึ้นเยอะ แต่ว่าผิวหนูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ หนูเลยตัดสินใจใช้ครีมนี้อย่างต่อเนื่อง ครีมตัวนี้นะคะไม่ใช่แค่ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างเดียวนะคะ สามารถรักษารอยแผลเป็นรอยบอบช้ำได้นะคะ ครีมบำรุงผิวกายตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้จากวัตสันหรือตัวแทนจำหน่ายทุกๆจังหวัดนั่นเองค่ะ